ตกใจมังยาเนี่ย เขามาส่ง มาส่งวันที่แปดแต่ว่าเขามาส่งวันที่เจ็ดมื้อนี้พากันตกใจพี่น้องเอ้ย หายกันอย่างใหญ่เด้ พากันหายกันอย่างใหญ่ นี่เขามาส่งเบียร์ บ่จักบางยานี่ เขามามันบ่ฮู้ ว่าเขามาส่งให้ผู้ใดแน่เวอร์มีกะกูเวอร์ อืม จ้ะ ลงเบียร์ จอกไบรดองจอกไบรพอดองไง เอ้ไงยักจอกไง โอ้ยมันสิขาดโอ้ยย่านโซขาดมันบ่กล้าขึ้น โอ้ตายแล้วตัวนี้
เป็นยื่นผ้าเป็นยันโซขาด ก่อนสี่ดอกนี้
เออิปลุ
จะขาดนะ มา
ที่กำลังโซตัก
จริงๆ
อ่ะจับกล้องให้แน่เด้อ นิ่งๆมือเบื้องนี้บ่บังกล้องเออ เอาลงตกเลย
เต้นนี่ใช้ตั้งนานเลยบ่
โดยโดยเอาลงไว้นี่แหละมื้ออื่นจังสิเอาขึ้น
หมอขึ้นเลย
เอาขึ้นเลย
เฮ็ดแล้วก็มัดไว้
โดยโดยโดย
ขึ้นเลยก็ได้
เบิ่งย้ายรถไทยจะออกแล้วโทษ
เลือกเอา
ไม่ออกเด้อ
เฮ้ยลงเฮ้ย
จะลงปิดบอลแหละนักลังผมมาเก็บ ได้พาลงบักโทนบ่
ถอยถอย
สร้างที่อยู่รถจะบ่ทา
โอ้ เอาแหงเอาแหง ใกล้
ตึงท้องอ่ะจุตึงไงแหละ
เยี่ยมตึงไงตึง
ท้องแกะอันซาดีปัก โอ้ยผู้บ่าวแข็งแรงสามคน
ตึกลงรถ อ่าเอาปลาตึกล็อก
เจ็บเดียดบ่ต่ออาจารย์
ถอยจังถอยนั่นแหละ เดี๋ยวเนาะ
อีจะบริ
เป็นไปแล้ว
อืม
เอ้คนลงเว้ย คนลงยุบวัดจุ
แล้วลงรอดแล้วโซนเอ้ย ไปเล่นมามึง
ผมมาเฮ็ดห่านอยู่นี่ก็
เจ้าทั้งล่างกูเต้นอยู่นะ
ไปเบิ่งชื่อเวียง ชื่อเวียง
ดอกบุญรวดว่าเหาะให้เลย
แต่อามชื่อเสน้ำปรามบึง
เออ
ญ่าเออแต่แต่จืดแน่จำคิวรถรัดคิวรถผิด รถดักจำจำแน่ จำแง่ลูกค้านั่นน่ะ
ช่วยกันช่วยกันได้น้อง
เออเบิ่งนี่ตัว นั่นน่าจะเอาไป ตั้งตัวไต่
อุ้ย <laughs> กำในกำใน
โอ้ต้นไทรผูกนี่ โอ้ยพูดเงินเนาะเต้ผู้สร้างกล่าว
อืม
อิงอิงอิงอยู่เนี่ยเรียนเป็นแถวอยู่เนี่ย
เออ
กูสมัยอยู่
ลงเลย
รถเพิ่นก็ไม่ได้ว่าผัก
เออ กามใช่ กามมีพิธีแกะเลย ครับเสียงเสียงการเออ ศูนย์จุดห้าเออ
จะมีขอนบ่อันนี้นี่โต๊ะเขาตัดมันบ่วิด มันบ้านออก มีขอนหน่อยบ่
อยู่เพื่อน เอาไป มาจอกเลย อ่ะแน่โยน สมุดอีดอก
พลังใดที่ตั้งนั่ง
มาจะมาเอาเด้อผมมา
พลังได้จะสู้
โอ้ย
เนี่ย
เอาเนี่ยครับ
มันตัวไหนแล้วจะตัวตุยมันนี่
ตั้งเป็นแนว
โอ้ย มันบ่แม่น
ตั้งเป็นแนวน่ะ
เครื่องอารมณ์อันนี้เออ
สุด
ปีนล่างนี่เออ
ต้นไหนแล้วจำตุละ
ซุปตึงนะ เออ ซุปเข้าปิ้นล่างจังซี่แต่ว่าโอ้ยเด็ก นี่
ผู้พวกในตุนๆก็มาปงโตกระตังเด้อเว้ย
ขึ้นไหม เอาวะ เล็กมันบ้า บ้าเล็กบ้า ตัวนี้ก็ตัด เอาแล้ว
ตอนตะตามเด็กก็ต้องเอายึดรถ
อันนั้นก็เปื้อนให้เดี๋ยวนะ สายไพ่อันนี้
บอกมันในกอกตะนักเลาะ
เออเออผัดใจหมดคู่เอง
นี่แล้วไม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดแบบนั้น ต่อมา
อ่าโอเคโอ้บางอย่าผิดกันอย่างใหญ่เนาะ <laughs> บ่จักว่าเพิ่นสิมาส่งอยู่นี่เป็นเอาตั้งขึ้นแล้วบัดนี้ผ่าบ่นี่ผ่า
จับจับ
เอ้ยโยตะไหนจอกดอกอ่ะ
มันลายแต่ว่ามันบ่ลายกับมองามอยู่ติ
อืม
มันยังสิไปผู้วงพอดี
เมียนเนี่ย
ปินนี่บ่
ยอมปลาเนอะ
ปินนี่บ่
ดอก
เอออาเตปินเทียกเนี่ยปินปะเนี่ย
ปลาเออจูบ
กะยามันว่าแต่กูกู
เมียนเมียน
สี่คนสองคนไปคันน่ะแบ่งกันไปไปแล้วยังบ่แล้วแต่เช้า
อืมตั้งไงดอกไฟ
ก็มีจ้ะ
มันเฮ็ดจะเฮ็ดนำได้มันทั่วบ่
โอ้ย
ดอกอันนั้นจะก็ป๊อปเอาลงที่ว่าจะก็มัดจะเต้นมันสิไปไต่อยู่ทงเฮือนไผสิเน้นเห็นน่ะ บ่ไต่เราอยู่เทิง ก็มืด
<laughs> บ่ฟ้าวนะมันบ่ทันฮอดยามมัน
อันนั้นแหละยังหรอ
<laughs>
กันเฮ็ดวันใดก็ตั้งวันนั้นน่ะดอก
เออเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดบ่ได้ก็ไปใส่บ่นั่นติมันจังอันนี้ยังบ่อนเดียวจะสิไปให้มันให้
เก็บก่อน
สิให้มันสว่างทั่วเลยมันบ่ได้แล้วแนวนะ
แรก
ดอกเดียวสิให้สว่างเบิดบ่ได้แล้ว
เอาตอมิโดคะแนนไม่โด
อือหือว่า
ดาว ลิ้น
เออเอาเตเปปเตเนี่ยดับเปิลปะเนี่ยก็สุดแต่เด้อ
ศูนย์สองศูนย์
อ้าวมืออาชีพ
มาเถอะละ เออเถอะละ
บารากระเดาสองคนก็ได้
มาตีบิดกรรมกร
อ่าเนี่ยแหละเฮาบ่เกี่ยวเพราะว่าเพิ่นมาตั้งให้
จับกระสู้เต้ตื่นบ่ตึง
อ่า
ไอ้มันไหลแต่เป็นไร
คือ ตอนนี้ปินเด่น เออเต้ได้ปิน
เอก ให้เขาไปอยู่บ่
เข้ามาอีกก็ได้
ไป
อีเหี้ยตอนนี้ปินเตีย
เอ้ยใหญ่
จับ
เออตักไปปะเนี่ยอย่างกับบึกจะลองหลักใช่บ่
อีค่ะแน่แน่บ่สามนะ
เออ
ที่จำจำว่าเนี่ย
ไปตามใจมัก
ปึ้ง ไอ้คันแจ้แป้ไงยึกรถแง่
ไปแล้ว ยก
มาอ้วยสิอ้วย
อีหนังไอพิสี่คุณ
เออปิ้นเทียบบ่ชา
มันไฟจังสีมันจะ
ในอีบิสีอันนี้ในอีบิ
แปะทั้งห่วงคือกัน
ไอ้พวกในบิ
อาศัยว่าเพราะมัน
อืม
อีจอยในอีบิเอฟอีนางพิสี
มัดง่ายแน่
อ่า
เออสี
จะได้สำคัญนั่นแหละ
แมน เอาเอาอันนี้เด้ เฮ้ย
เอ้ยยึกตั้งไงใส่สุดรถสามล้อจุจุตัวต่อ
เอาเอาอันนี้เด้
เอ้ยฟังแน่แล้ว
ตรงเนี้ย
เอออีไปเพิ่มนะอ้ามก็กู้ว่าไง
เออ
เออ <laughs>
ง่าย
ก็ เอ้ยตั้งตัวตัวแน่นัว เอ้ยชื่อเงี้ยวเลย
เออจักหน่อยจักหน่อยหมู่บึกกันบึกลักแน่กับแน่
ยับมา
อีจะไปเพิ่มดอก
แต่ข้างในมันจับหลักเลย เรายึดตัก ยึดตักเถอะ
เออ
ยึดแอบไงยึดงานตกจุตักแหมยึด
บัดนี้ดากเหรองามเหยียด
เดี๋ยวแล้ว
นี่
พอที่บื้อดับปลาเน็ต
ตั้งถึงรถ
แจ้ดูงัด
อืมเตียบเอ้ยต่อต่อ
ตึม
ต้องไม่ยังต่อ
แน่เงี้ยวย่องกันเนี่ย
ยับบัดโยไตคน
อ่าที่น้องเอ้ย
บ่ไงเตี่ย
ได้เงินแล้ว
เออได้ละ
เอ็นนี่ล่ะ
อันนี้ซ้ำแน่เลยนี่ ซ้ำแน่เลยจะมันห่มเลย
กูได้กูจะแง่งานเลย
เออ อ่า
ตอนพอท่านเมาใช่กับบุคักเนาะ ตอนเมาแหละตา เนี่ยยึกลาเนี่ย สบายแล้วตู้เงียบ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  บักบักบักไงบักเงียวหมดที่ไหนละ
แล้วบักได้บักได้ลำโพง
มาเอ๊ะ
แม่ใหม่รับใหม่บางที่ เกียนออกไหนมันพอดีนะ
อืม อ่า ตอนนี้เพิ่นติดตั้งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาติดตั้งเต็นท์ให้
เนี่ยเนี่ย บัตรเซฟพังอยู่เลยนะ
เอ้าเกิบข่อยอยู่ไสบัดนี้ข่อยคือเหยียบเกิบนะ
ไปอ่ะ
เต็นท์ เต็นท์สองเต็นท์แล้วก็ตั้งเออ
ขนาด
ตั้งเจ็ดสิบสองหน่วยเด้อ ตั้งแล้วก็โต๊ะสิบสอง
กูนะ แซมบัตร
อืม ตั้งเจ็ดสิบสองแล้วก็ โต๊ะสิบสองแล้วก็
ใจได้บัตรไปทั่วกับพอ
เต็นท์เอ้อก็มาเบิ่งแล้วนี่สวยกันแหละ มาก่อนงานงานบ่ทันนี่มาก่อนเลยตก พากันตกใจเบิดเนาะ ตอนมาบางยาพากันตกใจเบิด พากันตกใจเบิดเนี่ย ตอนว่า พื้นที่นะเพิ่นลงฟืนก็ลงผิดบ่อนนี่ แรงย้ายไปพุ่นเพราะว่าสิบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะเฮ็ดไปไปทางหลังพุ่น อันนี้เพิ่นมาเอาก่อนเลย เอ่อ ประกันตกใจบางอย่างนี่เถียงกันอยู่เกือบ
บายอีโน่บายอีโน่
เนาะ
ใหญ่ ดังกระเซวัดบาท
พอดี
ตบัด
ถือกเบิดนี่นี่ แล้วก็มีเบียร์อีกพี่น้องอยู่ในเนาะแล้วก็ว่ามันถือเท่าใด เนาะ
บัดในโหตั้งหื้นกันเตอร์โหกันกระโต
นี่ น้ำหวาน มิรินดาสามแพ็คน้ำสี่แพ็คน้ำสะอาดแล้วก็อันนี้ ซาวแก๊ส ซาวแก๊สเบียร์ซาวแก๊สรวมทั้งเบิดก็มันถือหกล้าน สองแสนแปดสิบปลายพันรวมทั้งเบิด แต่ว่านี่ก็ ทั้งแม่ทั้งเจ้าภาพเพิ่นแม่นสิบ สิบนี่แม่นลูกหลานญาติพี่น้องก็ผู้ใดสิซื้อก็เอาอยู่นี่เนาะ ทางเพิ่นว่าผู้ใดสิซื้อก็เอาอยู่นี่ผู้ใดสิช่วยเพิ่นนะ สาวแก๊สพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้เพราะว่ามื้อนี้แม่นบ่ทันได้ เริ่มมื้ออื่นจึงจัง จังว่าตั้งเริ่มงานมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อแม่นผูกแขน ผู้ใดอยู่ไกลๆ เอฟ ซี อยู่ไกลๆก็เข้ามา ตินมาแวได้เด้อ ป่าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โดยขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องติดตามสมน้ำกันมื้ออื่นแม่นมื้อตั้งดองพี่น้องเอ้ยเนาะ